รายงานผลการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบการประเมินระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สวัสดีครับกับผมนายบุญยืนเปียตี้ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางเหียนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบางเหียนตั้งอยู่ที่หมู่ที่หก ตำบลปลายพญาอำเภอปลายพญาจังหวัดกระบี่โรงเรียนบางเหียนจัดการศึกษาสองระดับ ตั้งแต่ระดับ อนุบาลศึกษาปีที่สองถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านบางเหียน มีนักเรียนจำนวนเจ็ดร้อยหกคน และมี ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบแปดคน โรงเรียนบ้านบางเหียนเป็นโรงเรียนศูนย์ การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โดยสถานศึกษามุ่งเน้น พัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติและพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้อย่างยั่งยืนข้าพเจ้าได้ดำเนินงานการขับเคลื่อน ตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา และการดำเนินงานตามประเด็นท้าทายทั้งสามประเด็น ด้วยการ ใช้ ห้า ดี โมเดล และ การพัฒนาด้วยวงจรคุณภาพ ประกอบคือ การบริหารจัดการดี บุคลากรดี การจัดการเรียนการสอนดีสภาพแวดล้อมดีและเครือข่ายดี ซึ่ง จะนำการพัฒนาด้วย วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ พัฒนาอ่านอย่างต่อเนื่องเป็นระบบ การประเมินผลการพัฒนาตามข้อตกลงส่วนที่หนึ่งข้อตกลงในการพัฒนาตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ประอานมีประอานด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์นวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นไปตามที่กกสกำหนดเต็มเวลา สอง การปฏิบัติงาน และผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนโดยได้ประกาศกำหนดมาตรฐานการเรียนรู้และเป้าหมายการเรียนรู้จัดทำแผนพัฒนางานวิชาการที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษาประเมินความต้องการจำเป็นของครู หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ได้ริเริ่มพัฒนาพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาร่วมกับคณะครูบุคลากรทางการศึกษาและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยมีการประเมินผลการใช้หลักสูตรการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปสู่การปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้มีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตรมีการนำผลการนิเทศติดตามมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอนได้ริเริ่มพัฒนาส่งเสริมให้ครูมีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอนแบบ Active Learning ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้เครื่องมือวัดผลประเมินผลจัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเครื่องมือในการวัดผลประเมินผลตามสภาพจริงด้วยวิธีที่หลากหลายมีการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้แบบกัลยาณมิตรและนำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ใน การจัดการเรียนรู้ได้ริเริ่มพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนให้นำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนดครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ หนึ่งจุดห้า มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษาและมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาได้ร่วมกับคณะครูบุคลากรทางการศึกษาในการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูโดยใช้เครื่องมือนิเทศแบบนิเทศ สาม พี โมเดลเพื่อขับเคลื่อนห้องเรียนคุณภาพโรงเรียนบ้านบางเหียนมีการริเริ่มพัฒนาส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพและมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาได้ริเริ่มพัฒนาส่งเสริมสนับสนุน ร่วมกับคณะครูบุคลากรทางการศึกษาในการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาและนำผลไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษาโดยการประชุมครูทางวิชาการด้านการนำหลักสูตรไปใช้ออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning การใช้สื่อนวัตกรรมและการวัดผลอย่างหลากหลาย ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายและตามหลักบริหารการบ้านเมืองที่ดีมีการบริหารจัดการสถานศึกษาครอบคลุมงานสี่ด้านคืองานบริหารงานวิชาการด้านบริหารงานบุคคลด้านบริหารงบประมาณและด้านบริหารงานทั่วไปโดยบริหารตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับและนโยบายตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีและจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สอดคล้องตามแผนพัฒนาการศึกษาจากต้นสังกัดและแผนการศึกษาชาติจัดทำแผนงบประมาณและแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนที่เริ่มพัฒนาสนับสนุน ร่วมกับคณะครูบุคลากรทางการศึกษาในการบริหารกิจการนักเรียนส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนด้วยกิจกรรมและสภานักเรียน สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนได้ริเริ่มพัฒนาส่งเสริมให้มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาสความเสมอภาคและการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการประเมินผู้เรียนการแก้ปัญหาผ่านระบบ เอ็ม โอ อี เอส ซี เมื่อผู้รับบริการร้องเรียนการดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนการคัดกรองและการบริการแก่นักเรียนยากจนผ่านระบบ ซี ซี ที ไทยดูฟอออน สาม ด้านการบริหาร การเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารส่งเสริมสนับสนุน ให้มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยร่วมกับคณะครูบุคลากรทางการศึกษาและผู้มีส่วนร่วมผู้เกี่ยวข้อง ในการกำหนดนโยบายกลยุทธ์ เครื่องมือและนวัตกรรมเชิงรุกริเริ่มพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียนจัดทำแผนงบประมาณแผนปฏิบัติการประจำปี เกณฑ์ห้องเรียนคุณภาพที่สอดคล้องกับมาตรฐาน ภาระงานบริหารโดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่านำแผนไปปฏิบัติให้บรรลุตามเป้าหมาย สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษาริเริ่มพัฒนาและส่งเสริมให้มีการสร้างและนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียนส่งเสริมสนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และสร้างนวัตกรรม ห้องเรียนคุณภาพ ในสถานศึกษาให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ด้านที่สี่ด้านบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ได้ริเริ่มพัฒนาส่งเสริมการสร้างความร่วมมือ อย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนครูคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครอง ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ส่งเสริม เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยจัดตั้งคณะกรรมการโรงเรียน เสริมสร้างความร่วมมือสร้างสรรค์ กับผู้เรียน ครูคณะกรรมการการศึกษาการก่อตั้งสมาคมผู้ปกครองครูและศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านบางเหียน โดยการประสานงานส่วนราชการท้องถิ่น องค์กรชุมชนเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพ สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ส่งเสริมให้มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาโดยที่เริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือ กับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาให้มีบริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียนสถานศึกษาและชุมชนและเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพมีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้ความรู้ความสามารถ ทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยี ดิจิทัลเพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ ในการบริหารงานมากขึ้น มีส่วนร่วมในการเป็นผู้นำ ในการเปลี่ยนแปลงเพื่อการเรียนรู้ทางวิชาชีพเป็นแบบอย่างที่ดี ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษาได้มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องเพื่อนำความรู้ที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนานวัตกรรม แบบนิเทศสามปีโมเดลเพื่อส่งเสริมและขับเคลื่อนห้องเรียนคุณภาพโรงเรียนบ้านบางเหียนและมีการเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพกับครูและบุคลากรทางการศึกษา อบรมพัฒนาการขอให้มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะตามหลักเกณฑ์กกสกำหนดผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนครูและสถานศึกษาผลจากการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาทั้งห้าด้าน ที่แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นของครู ผู้เรียนและสถานศึกษามีดังนี้ ท่านผู้เรียน หนึ่ง ผู้เรียนร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดสี่ศูนย์ ผ่านเกณฑ์การประเมินตามหลักสูตรสถานศึกษา สูงกว่าระดับที่คาดหวังร้อยละ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ สอง ผู้เรียนร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสี่ศูนย์ ผ่านเกณฑ์การประเมินทักษะคุณลักษณะประจำวิชาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสูงกว่าระดับที่คาดหวังร้อยละ แปดจุดสี่ศูนย์ สาม ผู้เรียนร้อยละ เก้าสิบสามจุดหนึ่งเก้า ผ่านเกณฑ์การประเมินสมรรถนะ ที่สำคัญตามหลักสูตรสูงกว่าระดับที่คาดหวังร้อยละ สามจุดหนึ่งเก้า สี่ ผู้เรียนร้อยละ เก้าสิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ได้เข้าร่วมกิจกรรมตามโครงการที่สถานศึกษาดำเนินการ สูงกว่าระดับที่คาดหวังร้อยละ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ห้า ผู้เรียนร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดหกเจ็ด ได้รับการช่วยเหลือตามกระบวนการและขั้นตอนของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนสูงกว่าระดับที่คาดหวังร้อยละ เจ็ดจุดหกเจ็ด หก ผู้เรียนร้อยละ แปดสิบสองจุดหนึ่งสี่ ผ่านเกณฑ์การประเมินตามวัตถุประสงค์ของโครงการสูงกว่าระดับที่คาดหวังร้อยละ สองจุดหนึ่งสี่ เจ็ด ผู้เรียนร้อยละร้อยมีความรู้ความสามารถใช้สื่อเทคโนโลยีการเรียนรู้ได้เหมาะสมตามวัยสูงกว่าระดับที่คาดหวังร้อยละ ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ ด้านที่เกิดผลต่อครู หนึ่ง ครูละร้อยละร้อยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ เป้าหมายการเรียนรู้และการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สูงกว่าระดับที่คาดหวังร้อยละ สิบจุดศูนย์ศูนย์ สอง ครูร้อยละ เก้าสิบสี่จุดสี่ศูนย์ มีแผนจัดการเรียนรู้และจัดการเรียนรู้ตามแผนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญสูงกว่าระดับที่คาดหวังร้อยละ สิบสี่จุดสี่ศูนย์ สาม ครูร้อยละร้อยสามารถจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายแบบผสมผสานเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษาเป็นไปตามที่คาดหวัง สี่ ครูร้อยละร้อยได้รับการส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของการจัดการเรียนรู้เป็นไปตามที่คาดหวัง ห้า ครูร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาบูรณาการ สูงกว่าระดับที่คาดหวังร้อยละ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ หก ครูร้อยละ เก้าสิบหกจุดหนึ่งศูนย์ ใช้เทคนิคการวัดผล และประเมินผล การเรียนรู้ตามสภาพจริงด้วยวิธีที่หลากหลายสูงกว่าระดับที่คาดหวัง ร้อยละ สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ เจ็ด ครูร้อยละร้อยได้รับการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ด้วย การนิเทศโดยใช้เครื่องมือแบบนิเทศสามปีโมเดลเพื่อส่งเสริมขับเคลื่อนห้องเรียนคุณภาพโรงเรียนบางเหียนเป็นไปตามที่คาดหวัง แปด ครูร้อยละร้อยได้รับการส่งเสริมพัฒนาให้มีกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่างวิชาชีพเป็นไปตามที่คาดหวัง เก้า ครูร้อยละ แปดสิบสองจุดหนึ่งเจ็ด มีการดำเนิน โครงการและรายงานโครงการตามแผน ปฏิบัติการที่ครอบคลุมการบริหารงานสี่ด้าน สูงกว่าระดับที่คาดหวัง ร้อยละ สองจุดหนึ่งเจ็ด สิบ ครูร้อยละร้อยมีการดำเนินการ กิจการนักเรียนเพื่อ เป็นข้อมูลสารสนเทศ ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นไปตามที่คาดหวัง สิบเอ็ด ครูร้อยละร้อย ได้จัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นไปตามที่คาดหวัง สิบสอง ครูร้อยละร้อยจัดให้มีกรรมการห้องเรียน ที่มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาห้องเรียนเป็นไปตามที่คาดหวัง ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา หนึ่ง สถานศึกษามีแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาแผนปฏิบัติการประจำปีแผนจัดสรรงบประมาณเป็นไปตามที่คาดหวัง สอง สถานศึกษามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นร้อยละ สองจุดสามห้า เป็นไปตามที่คาดหวัง สาม ร้อยละ แปดสิบสองจุดหนึ่งเจ็ด ของโครงการกิจกรรม สามารถดำเนินการสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง ร้อยละ สองจุดหนึ่งเจ็ด สี่ สถานศึกษา มีองค์กรสนับสนุนส่งเสริม การจัดกิจกรรมพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาเป็นไปตามที่คาดหวัง ห้า สถานศึกษา เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางการศึกษาเป็นไปตามที่คาดหวัง หก สถานศึกษามีนวัตกรรมแบบนิเทศ สามปีโมเดล เพื่อส่งเสริมขับเคลื่อนห้องเรียนคุณภาพโรงเรียนบ้านบางเหียน มาใช้ในการนิเทศกำกับติดตามเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาเป็นไปตามที่คาดหวัง เจ็ด สถานศึกษามีห้องเรียนคุณภาพภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เป็นไปตามที่คาดหวัง แปด สถานศึกษามีผลการประเมินคุณภาพภายใน ประถมวัย คุณภาพระดับยอดเยี่ยมและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับคุณภาพดีเลิศ สูงกว่าระดับที่คาดหวังร้อยละ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องที่หนึ่ง เรื่องการแก้ปัญหาการอ่านการเขียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านบางเหียน ด้วยเกณฑ์ห้องเรียนคุณภาพภายใต้ สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า ดำเนินงานตามประเด็นท้าทายด้วยกระบวนการ วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ซึ่งมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ การวางแผน ศึกษาวิเคราะห์สภาพปัญหาในการเรียนรู้ของผู้เรียนในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า จะทำโครงการอ่านออก เขียนได้คิดเลขเป็นโครงการนิเทศภายใน จัดทำแผนพัฒนา การอ่านการเขียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่งตั้งคณะกรรมการ ดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะกรรมการดำเนินงานนิเทศการสอนสวดเยี่ยมชั้นเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การดำเนินการ ดำเนิน กิจกรรมพัฒนาการอ่านการเขียน ตามแผนพัฒนาการอ่านการเขียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดทำเครื่องมือนิเทศแบบ สามปีโมเดล เพื่อส่งเสริมการขับเคลื่อนห้องเรียนคุณภาพโรงเรียนบ้านบางเหียน กั้นตรวจสอบติดตามผลการแก้ปัญหา พัฒนาส่งเสริมการอ่านการเขียน ระดับห้องเรียนเป็นระยะเพื่อดูความก้าวหน้าของผู้เรียนพร้อมให้คำเสนอแนะกั้นปรับปรุง นำผลการวิเคราะห์ข้อมูลจากการนิเทศกำกับติดตามมาเป็นแนวทางในการปรับปรุงแก้ไขพัฒนารูปแบบการแก้ปัญหาการอ่านการเขียนของ นักเรียนโรงเรียนบ้านบางเหียนต่อไป ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสารสา จึงปริมาณ นักเรียนร้อยละร้อยได้เรียนรู้ด้วยรูปแบบที่เหมาะสมภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า สอง นักเรียน ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม ร้อยละ เก้าสิบสี่จุดสามสาม อ่านออก สาม นักเรียนระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม ร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดเก้าสี่ เขียนได้ สี่ นักเรียนระดับชั้นป สี่ ถึงป หก ร้อยละร้อยอ่านคล่อง ห้า นักเรียนระดับชั้นป สี่ ถึงป หก ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ เขียนคล่อง หก ครูร้อยละ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดสาม มีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับสถานการณ์ และเกิดประสิทธิภาพ ส่งผลต่อการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนเชิงคุณภาพ หนึ่ง นักเรียนมีผลการประเมินการอ่านและการเขียนผ่านเกณฑ์การประเมิน สอง ครูมีศักยภาพในการจัดการเรียนรู้ตามเกณฑ์ห้องเรียนคุณภาพ สาม โรงเรียนมีนวัตกรรม เกณฑ์ห้องเรียนคุณภาพเป็นแนวทางยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ประเด็นท้าทายเรื่องที่สอง เรื่อง การจัดประสบการณ์เรียนรู้แบบโครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยเพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยให้มีความพร้อมก่อนเข้าเรียน การดำเนินงานตามประเด็นท้าทายด้วยเกณฑ์ กระบวนการวงจรคุณภาพ พี ดี ซี ซึ่งมีขั้นตอนดำเนินงานดังนี้ ขั้นวางแผน ศึกษาวิเคราะห์ผลการดำเนิน การพัฒนาการของเด็กปฐมวัย ทั้งสี่ด้าน ประชุม วางแผนเตรียมความพร้อมพัฒนา จัดทำโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย แต่งตั้ง คณะกรรมการขับเคลื่อน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยและกำหนดปฏิทินดำเนินงาน การดำเนินงานอบรมพัฒนาครูผู้สอน ระดับปฐมวัย ในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรม บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแก่เด็กปฐมวัย การตรวจสอบ ดำเนินการนิเทศกำกับติดตามโดยใช้แบบนิเทศ สาม ปีโมเดล ด้วยกระบวนการนิเทศแบบ เอเซอร์ โมเดล การปรับปรุง นำผลการวิเคราะห์ข้อมูลจากการนิเทศกำกับติดตามมาเป็นแนวทางในการปรับปรุงแก้ไขพัฒนาเด็กปฐมวัย ต่อไป ผลลัพธ์ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูสถานศึกษาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ หนึ่ง ผู้เรียนระดับปฐมวัยร้อยละร้อย ได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์แบบโครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย สอง ผู้เรียนระดับปฐมวัยร้อยละร้อยมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคมและสติปัญญาเป็นไปตามวัย สาม ครูปฐมวัยร้อยละ เก้าสิบสามจุดสามสาม จัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบโครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เชิงคุณภาพ หนึ่ง ผู้เรียนระดับปฐมวัยมีพัฒนาการด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ด้านสังคมและสติปัญญาในระดับสามขึ้นไป ร้อยละ เก้าสิบจุดหกสาม สอง ครูปฐมวัยมีทักษะการจัดประสบการณ์เรียนรู้แบบโครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย สาม สถานศึกษามีกลยุทธ์พัฒนาคุณภาพผู้เรียน ที่มีคุณภาพประเด็นท้าทายเรื่องที่สามเรื่องการส่งเสริมพัฒนาบุคลากรให้มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีเพื่อ การจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า การดำเนินการ ขั้นตอนตามกระบวนการวงจรคุณภาพ พี ดี ซี ดังนี้ การวางแผน ศึกษาวิเคราะห์สภาพปัญหาและการจัดการเรียนการสอนของครูภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า จัดทำโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา แต่งตั้งกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ในโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กำหนดปฏิทินดำเนินงานกั้นดำเนินการ จัดกิจกรรมอบรมพัฒนาเชิงปฏิบัติการ เพื่อส่งเสริมพัฒนาครูให้มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า ให้แก่บุคลากรภายในโรงเรียน ส่งเสริมให้มีการดำเนินการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนทุกระดับชั้น การตรวจสอบดำเนินการนิเทศกำกับติดตามโดยใช้แบบนิเทศ สาม ปีโมเดล ด้วยกระบวนการนิเทศแบบ เอ เซอร์ โมเดล การปรับปรุง นำผล การวิเคราะห์ข้อมูลจากการนิเทศกำกับติดตาม มาเป็นแนวทางในการปรับปรุงแก้ไขพัฒนา รูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับสถานการณ์ต่อไป ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา เชิงปริมาณ หนึ่ง ผู้เรียนร้อยละร้อยได้เรียนรู้ด้วยรูปแบบที่เหมาะสมภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า สอง ครูร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ มีความสามารถในการใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนการสอน และส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สาม สถานศึกษามีสื่อเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนที่เพียงพอ เพื่อแก้ปัญหาในการจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า เชิงคุณภาพ หนึ่ง ผู้เรียนมีพัฒนาการบรรลุตามมาตรฐานการเรียนรู้และหลักสูตรกำหนด สอง ครูบุคลากรทางการศึกษามีความสามารถในการใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า สาม สถานศึกษาสามารถบริหารจัดการสื่อเทคโนโลยีอย่างมีคุณภาพ ขอบคุณครับ